Video Easy ความบันเทิงภายในบ้าน ศูนย์รวมภาพยนตร์และหนังในรูปแบบ ดี วี ดี และ วี ซี ดี คุณสามารถตามหาหนังที่คุณชื่นชอบได้แล้ววันนี้ใกล้บ้านคุณค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นนักท่องเว็บก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วีดีโออีซี่ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือทางอีเมล address info at video easy dot co dot th
Innovation Group เป็นกลุ่มธุรกิจที่เชี่ยวชาญด้านการวิจัย คิดค้นนวัตกรรม และมีความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีการผลิต โดยให้บริการในกลุ่มผลิตภัณฑ์เคมี พลาสติก ยาง และโพลิเมอร์สคุณภาพสูง จนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ครอบคลุมอุตสาหกรรมหลายประเภท
Summit Auto Body มีกระบวนการควบคุมคุณภาพการผลิตแม่พิมพ์ที่เข้มงวด พร้อมทั้งการดำเนินการด้านวิศวกรรมทดสอบ Care Solver Solution ตามมาตรฐานอุตสาหกรรมยานยนต์ สามารถสร้างความเชื่อมั่นเกี่ยวกับคุณภาพทั้งความแข็งแรงและความเที่ยงตรง สายการผลิตและขึ้นรูปชิ้นงาน Summit Auto Body ประกอบไปด้วยเครื่องจักรระบบอัตโนมัติที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการใช้หุ่นยนต์ robot ทำให้สามารถผลิตชิ้นงานได้หลากหลาย ในปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้น เปี่ยมด้วยคุณภาพและมาตรฐานสากล